นี่เป็นคำบอกเล่าจากนักโทษชายโอวตี๋ แซ่โค้ว เมื่อปี 2516 ขณะนั้นอายุ 35 ปี รับโทษอยู่ที่เรือนจำบางขวาง ในความผิดฐานฆ่าคนตาย คืนนั้นเป็นเดือนมิถุนายนฝนตกหนัก ตามถนนและรอบบ้านมีน้ำขังแฉะเป็นหลุมเป็นบ่อ พวกเจ้าหน้าที่คอยฉายไฟฉายไปรอบๆ กลัวเขาจะเล็ดรอดออกจากบ้านไปในตอนกลางคืน เขาให้คิมค่อยๆแง้มประตูบ้าน เพื่อหันความสนใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาใช้ผ้าห่มสีเทาห่อตัวให้กลมกลืนกับความมืด ค่อยๆเปิดหน้าต่างทางหลังบ้าน ค่อยๆกางกระสอบข้าวซึ่งมีอยู่หลายใบในครัว โยนลงไปรองรับก่อนที่เขาจะกระโดดลงทางหน้าต่าง เพื่อป้องกันเสียงดังและป้องกันการขัดยอก และเปรอะเปื้อนโคลนตมจากน้ำฝนที่ตกขังอยู่รอบบ้าน เขาโดดลงไปก่อนแล้วคิมก็โดดลงตาม โดยเขาเป็นผู้คอยรับคิมอยู่ข้างล่าง ที่สุดก็โดดลงไปได้อย่างเรียบร้อย ไม่ขัดยอกเจ็บปวดที่ใด จากนั้นค่อยๆหมอบคลานจนมาถึงถนนใหญ่ เมื่อรอดพ้นสายตาของตำรวจออกมาได้ถึงถนนใหญ่ก็โล่งใจ คิดว่าไกลบ้านได้เท่าไหร่ยิ่งดี จึงรีบพากันเดิน แล้วก็เห็นรถแท็กซี่คันหนึ่งผ่านมาจากทางนครปฐม เขานึกดีใจและโบกมือเรียก ยังไม่ทันรถจะหยุดเปิดประตูให้ขึ้นไปนั่ง ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินผ่านมา3 นาย เขาชะงักยืนนิ่งอยู่กับที่ ส่วนคิมนั้นแสดงอาการหวาดกลัว แต่รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านั้น ไม่ได้หันมาสนใจในตัวเขาเลย จึงค่อยสบายใจขึ้น จากนั้นก็เปิดประตูขึ้นไปนั่งในรถ เมื่อขึ้นไปนั่งในรถคนขับก็พูดว่า ผมคิดว่าเสี่ยจะไม่มาแล้วสิ เขาไม่ตอบอะไรหันไปมองหน้าคนขับ เพื่อจะได้เห็นหน้าชัดๆ จะได้รู้ว่าเป็นคนที่เขารู้จักหรือเปล่า หรือเป็นคนที่ผู้ใหญ่ส่งมาให้รับตัวเขา แต่ในรถมืดเห็นหน้าไม่ชัด คิดว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่ส่งคนมารับเขาแน่ รถวิ่งตามถนนอยู่ครู่หนึ่ง คนขับก็ใช้มือเปิดปิดสวิตช์ไฟหลายครั้ง เขาเริ่มสงสัยและเอะใจ จึงกุมด้ามปืนที่ขึ้นลำไว้ หากคนขับคิดไม่ซื่อเขาจะยิงทิ้งทันที เขาหันไปถามอย่างไม่พอใจว่า ที่เปิดปิดไฟนั่นหมายความว่าอะไร ให้สัญญาณหรือ คนขับบอกว่าเปล่า บอกว่าแถวนี้ถนนมันเปลี่ยว รถชนกันบ่อย ต้องเปิดปิดไฟบ่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้รถชนกัน ขณะนั้นเขามองเห็นรถฉลามของกองปราบขวางทางอยู่ข้างหน้า เขาเตรียมที่จะเปิดประตูกระโดดหลบหนี แต่ว่าทุกอย่างมันสายเกินไป จะหนีก็คงหนีไม่พ้น ถ้าขืนต่อสู้ก็อาจจะถูกจับตาย เขาได้มาติดกับของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าแล้ว ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนออกมาจากเครื่องขยายเสียงว่า อย่าพยายามหลบหนีหรือขัดขืน ยอมมอบตัวซะดีๆตำรวจได้ล้อมไว้หมดแล้ว เขามองไปอีกครั้งก็เห็นรถฉลามบกของกองปราบประมาณ6คัน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจราว 50-60 คน พร้อมอาวุธปืนครบมือ ยืนเรียงรายกันไปหมด คืนนั้นเขายอมไม่จับกุมแต่โดยดี ไม่มีการต่อสู้อะไรเกิดขึ้น อิสรภาพของเขาสิ้นสุดลงนับแต่นาทีนั้นเป็นต้นมา เขาถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวเข้าไปในรถฉลามบก ส่วนคิมเจ้าหน้าที่ได้แยกไปอีกคันหนึ่ง ภายในรถเขามองเห็นปืนคาร์บินวางอยู่2กระบอก คิดว่าหากคว้าเอามายิงต่อสู้กับตำรวจ คงจะต่อสู้ได้พักหนึ่ง แต่คงไม่มีโอกาสแหวกวงล้อมหนีไปได้ ที่สุดก็คงต้องตาย เพราะเจ้าหน้าที่มีมากมายทั้งในและนอกเครื่องแบบ เมื่อนายตำรวจนอกเครื่องแบบขึ้นมาเห็นปืนคาร์บินซึ่งวางอยู่หลังคนขับ2กระบอก ก็ตวาดด่าพวกในสิบว่าทำงานประมาท เอาปืนไว้อย่างนั้นอันตรายมาก จากนั้นรถก็แล่นเข้าพระนครโดยข้ามสะพานพุทธ เจ้าหน้าที่ตำรวจนำเขามาส่งที่กองปราบสามยอด ระหว่างที่นั่งคอยอยู่บนรถ นายตำรวจผู้หนึ่งเอากำปั้นชกหน้าเขาอย่างแรงจนเขาหน้าหงาย แล้วตวาดแกมขู่ว่า ใครเป็นคนจ้างมึงหรือใช้มึงให้ไปยิงคนตาย เขากัดฟันทนเจ็บไม่ปริปากพูด ตำรวจได้นำเขาไปยังห้องของพันตำรวจเอกพันศักดิ์วิเศษภักดี นายตำรวจท่านนี้ถามเขาประโยคแรกว่า หรือยิงเขาหรือเปล่าวะ เขานั่งเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นายตำรวจมองหน้าเขาและพูดขึ้นว่า หรือรู้จักอัวไหมวะ เขายิ้มนิดๆแล้วตอบว่า ผมรู้จักท่านดีครับ นายตำรวจถามขึ้นอีกว่า หรือยิงอาเสียราชางิ้วหรือเปล่าวะ เขาตอบว่า ผมเป็นคนยิงเองครับ ทันใดนั้นนายตำรวจที่อยู่ในห้องราว30คน ก็หันมามองเขาเป็นตาเดียวกันเมื่อได้ยินเขาตอบเช่นนั้น ท่านรองได้นั่งพูดคุยกับเขาแบบเป็นกันเอง ถามว่าใครเป็นคนจ้างวาน เขาก็ตอบแบบไม่คิดว่า เมียราชางิ้วเป็นคนจ้างครับ ท่านรองทำท่าคิดและถามว่า มีหลักฐานอะไรที่แสดงว่าเมียผู้ตายเป็นคนจ้างยิงผัวตัวเอง เขาตอบว่า เพราะเมียผู้ตายเคยติดต่อกับผมครับ และถามว่าเขาอายุเท่าไหร่ เขาก็ตอบว่า ย่างเข้า17ปีครับ ท่านรองพยายามถามวกไปวนมาเพื่อจะจับข้อพิรุธด้วยประโยคซ้ำๆแต่เขาก็ตอบเหมือนเดิมทุกครั้ง ทำให้ท่านรองพอใจมาก ครู่หนึ่งท่านรองก็พูดออกมาว่า ดีแล้วเราทำผิดก็ต้องยอมรับผิดและสารภาพอัวยินดีจะช่วยเหลือให้โทษหนักกลายเป็นเบาได้ ศาลท่านคงจะเมตตาเพราะเราอายุยังน้อย เวลานี้มีอะไรให้ช่วยก็บอกมาได้เลย ถ้าช่วยได้ก็จะช่วย เขาเลยบอกท่านรองไปว่า เมื่อครู่ก่อนจะเข้ามาพบท่านรองนั้น มีนายตำรวจชั้นนายร้อยตำรวจโทผู้หนึ่งได้ซ้อมเขา และเอาพระเครื่องเลี่ยมทองพร้อมสร้อยคอทองคำไป ท่านรองฟังแล้วก็แสดงความไม่พอใจ หน้านิ้วคิ้วขมวดขึ้นมาทันที พลางกดกริ่งเรียกนายตำรวจรับใช้ สั่งให้ไปตามนายร้อยตำรวจโทคนนั้นมาทันที เมื่อมาถึงท่านรองก็เริ่มซัก จากนั้นก็เริ่มตำหนิ แล้วสั่งให้เอาสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองคืนให้เขาทันที เขารู้สึกว่าท่านรองผู้นี้เป็นนายตำรวจที่ให้ความยุติธรรมเที่ยงตรงดี ท่านรองยังได้ถามอีกว่า มีอะไรจะให้ช่วยอีกหรือเปล่า เขาบอกว่า มีเพื่อนถูกจับหลายคน ถูกตำรวจซ้อมเพื่อเค้นหาข่าว เข้าใจว่าเพื่อนพวกนี้รู้เรื่องการเคลื่อนไหวของเขา ว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ใด ความจริงพวกคนเหล่านี้ไม่รู้เลยว่าเขาหลบซ่อนที่ใด ขอให้ปล่อยเพื่อนพวกนั้นด้วย ท่านรองนิ่งคิดแล้วก็พูดว่า ตกลงจะสอบสวนดูให้ หากไม่มีอะไรจะสั่งปล่อยตัว แล้วถามอีกว่ามีอะไรจะพูดอีกไหม เขาขอบคุณที่ให้ความยุติธรรมและอยากจะพบคิม ซึ่งตอนนี้คงจะคอยฟังข่าวอยู่ข้างล่าง ท่านรองได้สั่งการทางวิทยุให้นำตัวคิมขึ้นมา แล้วเมื่อเห็นว่าเขาทั้งสองรักกันและคิดถึงกันมาก ท่านรองคงจะสงสารและเห็นใจ ได้ควักเงิน500 บาทให้เขา เขากับคิมรู้สึกตื้นตันใจ น้ำตาแทบไหลในความกรุณาของท่านรอง เขาถูกควบคุมตัวที่กองปราบ7 วัน จากนั้นก็ถูกส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำคลองเปรม วันที่เขาเข้าไปในคุกคลองเปรม เขาซ่อนเงินสดไว้ในตัว200 บาท เมื่อถูกค้นและจับได้ก็ถูกสั่งลงโทษ ห้ามไม่ให้ติดต่อกับคนภายนอกและห้ามเยี่ยม หากใครติดต่อขอเยี่ยมเขา ก็จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวไปสอบสวนที่กองปราบ เขาถูกควบคุมตัวไว้อย่างเข้มงวด กลางคืนจะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าตลอดเวลา จะไปไหนมาไหนก็ต้องมีผู้คุมคอยระวังทุกฝีก้าว มีคนเดียวที่เยี่ยมเขาได้ก็คือคิม คิมคอยส่งอาหารปิ่นโตให้เขากินทุกวันไม่เคยขาด ทำให้เขายิ่งรักและสงสารเธอยิ่งขึ้น เมื่อถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำคลองเปรม เขาก็ยังถูกเบิกตัวมาสอบสวนที่กองปราบอยู่หลายครั้ง ต่อมาท่านรองได้สืบสวนจนทราบว่า ที่เขาให้ปากคำว่าเมียราชางิ้วจ้างให้เขายิงผัวนั้นเป็นเรื่องโกหก ท่านรองก็โกรธมาก เขาเองก็เสียใจเช่นกันที่กล่าวเท็จในครั้งนั้น ครั้งนั้นมีเสียหลายคนถูกคุมตัวมาสอบสวน เพราะต้องสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันในคดีนี้ เขารู้ดีว่าคดีของเขาคราวนี้คงไม่มีโอกาสหลุด เพราะมีพยานปากคนสำคัญ เมื่อคดีถึงที่สุด เขาอาจจะต้องถูกประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิต เขาจึงวางแผนที่จะหลบหนี แต่ก็ยังมองไม่เห็นทาง เพราะในคุกมีการควบคุมอย่างเข้มงวด นอกจากเวลาที่ตำรวจมาเบิกตัวไปขึ้นศาลหรือตอนสืบพยานโจทก์คงมีอยู่ทางเดียวที่จะหนีคือตอนขึ้นศาล เขาจึงแอบติดต่อกับเพื่อนที่ยังพอไว้ใจได้ และวางแผนไว้ว่า เมื่ออยู่ในห้องพิจารณา แผนแรกให้เพื่อนคนหนึ่งนำปืนบรรจุกระสุนเต็มอัตรา และขึ้นลำไว้เรียบร้อยใส่ไว้ในถุงกระดาษ มาวางไว้ในที่ประชาชนมานั่งฟังการพิจารณาคดี ตรงใกล้ฝั่งจำเลยให้มากที่สุด และให้อีกคนหนึ่งเอามีดและลูกระเบิดห่อกระดาษใส่ถุงวางไว้ใกล้ๆกัน และให้อีกพวกหนึ่งเตรียมรถติดเครื่องไว้รอ หากแผนการสำเร็จตามที่คิด เขาจะหนีออกมาทางหน้าศาลหรือหลังศาล แล้วแต่โอกาสจะอำนวย จะได้หนีขึ้นรถคันใดคันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาก็เห็นเพื่อนคนหนึ่งนำถุงกระดาษสีน้ำตาล ไปวางไว้ที่ม้านั่งตามที่นัดหมายกันไว้ ส่วนอีกคนยังไม่เห็นมา แต่คิดว่ามีปืนก็คงเพียงพอ ตำรวจ4คนได้คุมตัวเขาเข้ามา เขาได้โดดคว้าห่อกระดาษที่วางไว้อย่างฉับไว ทางตำรวจคงนึกว่าเป็นอาวุธร้ายแรง ต่างเพ่นหนีไปคนละทิศคนละทาง เมื่อเขาฉีกห่อกระดาษออกมาแล้วก็ต้องใจหาย เพราะแทนที่จะเป็นปืนบรรจุกระสุนไว้เต็มอัตรา กลับกลายเป็นมีดและลูกระเบิดปลอม จึงจำต้องทำใจดีสู้เสือ หยิบระเบิดมือแล้วคว้ามีดถือเอาไว้ เวลานั้นมีชาย2คนรูปร่างล่ำสัน คิดว่าคงจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ท่าทางจะเข้ามาหาเขา เขารีบคว้าตัวคิมเอาไว้ ซึ่งเวลานั้นเธอกำลังตกใจมาก พลางยกมีดจ่อและขู่ว่า ถ้าใครเข้ามาจับตัวเขา เขาจะแทงคิมให้ตายและแทงตัวเองตาม ก่อนจะตายจะขว้างลูกระเบิดมือ คำขู่ของเขาได้ผลไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ในเวลาไม่ช้าก็มีสารวัตรทหารและตำรวจ ได้ปิดล้อมศาลไว้ทุกทิศทุกทาง แต่ยังไม่มีใครกล้าเข้ามา เพราะไม่รู้แน่ชัดว่าเขามีระเบิดจริงหรือไม่ พันตำรวจโทผู้หนึ่งได้สั่งให้ตำรวจไปเอาแก๊สน้ำตามา แต่ท่านพันตำรวจเอกจำรัดมงคลรัตน์และอธิบดีศาลได้ห้ามไว้ พันตำรวจเอกจำรัดได้ร้องบอกว่าจะให้ความปลอดภัยแก่เขา ขอให้มอบตัว และจะช่วยพาเขาไปหาอธิบดีศาลเพื่อรับผิด คงจะได้รับการปราณีจากหนักเป็นเบา เขาบอกว่าไม่เชื่อใครทางนั้น ทุกคนพูดดีแต่หลอกลวง พันตำรวจเอกจำรัดบอกว่า จะช่วยให้ความปลอดภัยไม่หลอกลวง และจะให้ความเป็นธรรมด้วย โดยใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมอยู่นาน สุดท้ายเขาก็ยอมมอบตัว ที่สุดเขาถูกศาลพิพากษาจำคุก 20 ปีในคดีฆ่า และสั่งจำคุก 13 ปีในคดีฆ่าอีกคดีหนึ่ง และเพิ่มโทษอีก 4 เดือนในคดีพยายามหลบหนี รวมเป็น 33 ปีกับ 4 เดือน ตอนที่ถูกคุมขังที่เรือนจำคลองเปรม เขาทราบว่าเสี่ยคนหนึ่งได้มาต้องโทษเช่นกัน เสี่ยคนนี้ได้โกงลุงของเขา ซ้ำใส่ความทำให้ลุงของเขาถูกศาลตัดสินจำคุก1 ปี เขาโกรธและแค้นมาก เพราะลุงผู้นี้เป็นผู้มีพระคุณต่อเขา ในคุกเขามีเพื่อนตายชื่อโอเล วันนั้นเขาได้ถอดโซ่ตรวนออก เขากับโอเลพกมีดคนละ2เล่มเพื่อจะไปฆ่าอาเซีย แต่บังเอิญนึกถึงคำของอาเซียตงเฮาหรือเสียเสี่ยว ห้ามไว้ไม่ให้ทำอะไร ไม่ให้ทำร้ายใคร จึงเป็นเคราะห์ดีของมันที่ยังไม่ถึงที่ตายในเวลานั้น อาเซียตงเฮาหรือเสียเสี่ยว เป็นผู้มีพระคุณต่อเขา เมื่อครั้งที่แม่เห็นว่าเอาเขาไม่อยู่ เพราะเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ดุร้ายผิดคนธรรมดา แม่ได้นำเขาไปฝากไว้กับเสียเซียวเพื่อให้ช่วยอบรมสั่งสอน อาเซียให้ความเมตตามาก และคนในบ้านตลอดเด็กๆและภรรยาของอาเซีย ก็ให้ความรักและความเมตตาต่อเขาทุกคน เขาเคยนำรถของอาเซียไปเที่ยวและชนถึง2 ครั้ง แต่อาเซียไม่เคยบ่นหรือดุด่าเขาเลยสักคำ เมื่อเขาติดคุกอาเซียกับเมียก็มาเยี่ยมและสั่งสอนว่า อย่าเอาแต่อารมณ์ทำตัวให้ดี จะได้มีโอกาสออกมาเป็นอิสระให้เร็ว ถ้าอยากได้อะไรให้บอกมาจะหามาให้ เขาไม่สามารถลืมบุญคุณของอาเซียได้เลย ฉะนั้นเมื่อเขากำลังจะฆ่าคนฆ่าอาเซียคนนั้น เพราะความเจ็บแค้นใจ แต่พอนึกถึงคำสอนของอาเซียเสี่ยว เขาก็ชะงักหยุดทันที และชวนโอเลออกมาจากตึก ก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวมาที่บางขวาง เขาได้ขออนุญาตศาลไปคัดสำนวน โดยใช้เวลาคัดถึง 15 วัน วันสุดท้ายเขาได้พบอาเซียคนนั้นในที่คุมขังใต้ถุนศาล เขานึกโมโหขึ้นมาได้ว่าไอเสียคนนี้โกงลุงเขา แล้วยังทำให้ลุงของเขาต้องติดคุกอีก เขาระงับอารมณ์ไม่อยู่ คว้าขวดเป๊ปซี่เปล่าฟาดหน้าผากจนล้มลง เขาใช้ขวดฟาดกับซี่ลูกกรงเพื่อให้ขวดแตกเป็นปากฉลาม แล้วตั้งใจจะแทงคอและแทงท้องให้ตายคามือ ทันใดนั้นก็มีนักมวยชื่อดังคนหนึ่งได้โดดมาล็อกคอเขาไว้ และแย่งเอาขวดปากฉลามไป ครั้งนั้นเขาถูกศาลเพิ่มโทษอีก2 เดือน